น้ำดื่ม C2
ฉันคือใคร คือครูสอนการแสดงให้กับ แก๊ง ALTA Thailand ค่ะ
มารู้สึกว่าแบบ มีออร่าใจดีมากๆ ก็เลยแบบไม่ได้เกรงไม่ได้กลัวอะไรครับ
พอเห็นครูเดินมาก็แบบ ว้าวฉันจะต้องทำอย่างไรต่อไป ใจก็คิดว่า วันนี้เราจะกินข้าวอร่อยหรือเปล่า
ก็ถูกทาบทามตัวจากพี่ปิ๊กชาญฉลาดค่ะ ให้เข้ามา จอยโปรเจกต์นี้นะคะ ให้เข้ามาช่วยพัฒนา นักแสดงนะคะ
ผมอิจฉามากเลยผมอยากเรียนกับครูร่มมากเลยยังไม่มีโอกาสได้เรียนกับครูร่มเลย
อุ้ยเธอเหมือนฉันเลย
อยากได้ยินชื่อเสียงกิตติศัพท์เขามาแบบเนาะ
ครูร่มเก่งมาก
จริง
จะมีอีกคลาสไหมครับผมอยากไปจอยมาก
จริงๆอยากไปด้วย
สอนเองด้วยนะ
ใช่
อิจฉาเด็กๆเนาะ คือคุ้มอ่ะ
เผื่อๆตอนนี้น้องๆน่าจะแสดงเก่งกว่าผมแหละ
เพราะว่าผ่านครูร่มมา
ครูร่มแล้ว
เนาะ
แบบในวงการบันเทิงเนี่ยเพื่อนๆนักแสดงของเราเราจะได้ยินชื่อเสียงครูร่มมาเยอะมาก
แล้วแบบถ้าใครได้เรียนกับครูร่มทุกคนจะพูดแบบ เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าได้อะไรจากครูร่มเยอะมาก
ดีจังเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้เราคิดว่าเรามานั่งทำอะไรกันคะเนี่ย ไหนลองทายสิ มากินข้าว แล้วครูมาทำไม มานั่งกินข้าวแล้วครูมาทำไม
งงตอนแรกหนูนึกว่ามันเป็นคลาสแบบเรียนปกติค่ะแต่ว่าอันนี้เหมือนทานข้าวไปด้วยแล้วหนูก็เลยงงว่าถ้าทานข้าวไปด้วยมันจะเรียนยังไง
เกี่ยวอะไรกับ acting class การนั่งกินข้าวกับคนที่เราไม่รู้จักอ่ะ มันก็เห็นพฤติกรรมหลายอย่างเหมือนกันเนาะ มันบางอันก็ปล่อยแหละบางคนก็รู้สึกปล่อยตัวผ่อนคลายมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่การกินข้าวแล้วมีกล้องจับก็เห็นเหมือนกันว่าอ๋อโอเก็บทรงกันเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยการมี The First Supper ด้วยกันมันเป็น connection บางอย่างระหว่าง ตัว ทีมครูกับเด็กด้วยค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นแบบหนึ่งใน การเวิร์กช็อปของครูร่มแหละ แบบ
เคยกินข้าวไปด้วยแล้วพูดไปด้วยเหรอ
อะไร
ไม่หมายถึงว่ากินข้าวไปด้วยแล้วก็อาจจะดูว่ากินข้าวที่มีกล้องมันอาจจะ เกรงกิเลสเนาะคือเป็นเราเราก็ต้องแอบไม่ได้คงไม่ได้กินแบบเหมือนปกติที่เรากินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
หรือมันเป็นวิธีการสอนของครูร่ม
ใช่ผมว่าเป็น
ว่าแบบว่าการแสดงก็เหมือนการกินข้าว แบบต้องทำให้มันดูเป็นธรรมชาติต่อให้จะมีกล้องหรือไม่มีกล้องอะไรอย่างเงี้ย
มีทรง
เฮ้ยครูร่มคะถ้าหนูตีความถูกหนูจะได้เรียนด้วยไหมคะเนี่ย
หรือครูร่มจะเอามาเป็น feel แบบดูมารยาทในการรับประทานอาหารหรือเปล่าเฮ้ยช้อนใช้ผิด หรือเปล่าหรือไงกินห้ามกินมีเสียงจุ๊บจิ๊บ
เพราะว่า
มันจะกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บตึงตึง
ทุกคนมองเข้าไปที่อาหารของตัวเองก่อนนะคะ เราจะทำความรู้จักกันผ่านอาหารนิดนึงนะคะ โดยการที่เราจะเลือก ingredient ในนี้ หรือ ingredient คือส่วนผสมเนาะ ในจานของเราที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันถ่ายทอดตัวตนของเรา สักนิดหนึ่ง
เขาให้ลองเปรียบเทียบตัวเองกับ
วัตถุดิบอะไรบ้างแล้วเราอยากเป็นอะไรในนั้น
ตัวเราอะเป็นอะไรในจานนั้น
เมนูเนี้ยในจานเนี้ยเราคิดว่าเราเป็นวัตถุดิบอะไร เพราะอะไรมันก็ทำให้เราได้แบบแสดงความคิดของเราไป แล้วก็ได้เรียนรู้ความคิดของทุกคนด้วย
คือเราเรียก exercise นี้ว่า the first supper คือการกินอาหารเย็นร่วมกัน เข้าใจว่าตอนนี้กำลังคิดกันใหญ่เลยว่าอะไรดีวะอะไรดีวะ มีเหมือนเพื่อนเลยวะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนิดนึงเราก็คิดมาแล้วแหละเราก็ไม่โหดขนาดนั้นยกตัวอย่างสมมติว่าของพี่บุญพี่บุญเลือกอะไรคะครูบุญ
เป็นสตูครับ
เป็นสตู
ข้าวสตูเหมือนกัน
ถ้าต้องเลือก ingredient นะคะ หรือส่วนผสมในจานที่อยู่ข้างหน้าอะไรที่ ครูพี่บุญรู้สึกว่ามันเล่าครูพี่บุญ เล่าความเป็นตัวตนของครูพี่บุญได้บ้างครับและอย่างไร
ความเป็นตัวตน อาจจะเลือกตัว หลักของจานเลยก็คือตัวเนื้อนะครับ ก็คือมันเป็นสตูเนาะเขาบอกว่ามันใช้เวลาตุ๋นถึง8ชั่วโมงก็รู้สึกว่ามันบ่งบอกถึงตัวเองเพราะว่า ตั้งแต่เด็กจนโตนี่ชีวิตโดนตุ๋นมาตลอดเหมือนกัน
หัวเราะได้
โดนต้มตุ๋นมาตลอดเนี่ยรู้สึกว่าโดนหลอกโดนอะไรตลอดรู้สึกว่าแบบเอ้ยเป็นเหยื่อจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผ่านมาสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าการโดนหลอกมันก็ช่วยทำให้เราโตเหมือนกันนะครับ
ช่างเปรียบเทียบ
คมเลยอ่ะ
ยายข้าวหอมแอบจิกปากนะเมื่อกี้ ตอบดีจังเนี่ยยายข้าวหอมแอบจิกนิดนึง
โอเค ตบมือ แนะนำชื่อก่อนอ่ะแล้วบอกว่า ingredient ตัวไหนของหนู
สวัสดีครูทุกคนค่ะหนูชื่อเนเน่ค่ะ ของหนูเป็นเมนูสตูเนื้อค่ะเหมือนของครูเลย ส่วนประกอบที่คิดว่าเป็นตัวหนูมากที่สุดคือแครอทค่ะ มันจะมีวิจัยที่บอกว่าสีส้มกับสีเหลืองอะทำให้เราอยากอาหารมากขึ้น หนูก็เลยเปรียบตัวเองเป็นแบบ สีส้มที่อยู่ในจานนั้น ก็คือทุกคนจะขาดไม่ได้ถ้าขาดหนูมันก็จะขาดสีสันไง ในจานเนี้ยถ้าไม่มีแครอทก็จะดูไม่มีสีสันใช่ไหมคะถึงจะเป็นส่วนประกอบเล็กๆแต่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนหนูถ้าทุกคนตรงนี้ขาดหนูไปก็จะขาดสีสันตัวแบบตัวฮาของเพื่อนเลย <laughs> เพื่อนก็แบบ บอกว่าตลกธรรมชาติอะไรเงี้ย
มาปรบมือค่ะ ได้
ผมเลือกเป็น เนื้อครับเพราะว่าตัวเองอ่ะก็เหมือนเนื้อถ้าแบบตอนที่ทำอยู่มันอาจจะเห็นว่าเป็นสีที่สุกแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอผ่ามาจริงๆอ่ะมันอาจจะมีสีข้างในที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่คนอื่นเห็นจากข้างนอก
ส่วนที่หยกคิดว่าเป็นหยกมากที่สุดก็น่าจะเป็นข้าว เพราะว่ากว่าที่มันจะเป็นข้าวผัดเนี่ยมันก็ถูกปรุงรสมาเยอะถูกไหมคะ ก็เหมือนกับการที่เราจะประสบความสำเร็จอะค่ะแล้วก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน กว่าที่จะประสบความสำเร็จค่ะ การได้เล่นละครได้เล่นซีรีส์อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ต้องผ่านการทั้งการเรียน acting ประสบการณ์ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าหรือว่าการดูเบื้องหลังอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่ามันก็สำคัญในการทำงานของเราเหมือนกัน
เนื้อครับ เพราะมันเป็น main course ครับ
โอ้โห <laughs> ก็คือเหมือนเขาแบบเปรียบตัวเองเหมือนกันแบบเป็นตัว main ตัวหลักอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็เท่ดีเพราะว่าปกติแบบคนอื่นที่เอาไข่ก็จะเป็นแบบดองอะไรแบบเนี้ยแต่เขาบอกว่าที่เอาไข่เพราะว่ามันดูแบบเป็นตัว main
ผมอยากเป็น main แบบถ้าใครจะมาดูหนังถ้าใครจะมาแบบ มาดูซีรีส์ผมอยากเป็นแบบผมอยากเป็นอย่างนั้นให้แบบเขามาดูเพราะว่าเขาอยากเห็นผมครับ
Ingredients ที่ผมเลือกที่ represent ผมที่สุดเนี่ยผมเลือกเป็นไข่ดองครับผม เพราะผมรู้สึกว่า ไข่ดองเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่สด แล้วก็ใหม่ มันเหมือนผมตรงที่ว่าผมสดแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอครับผม
เผื่อเพื่อนๆจะได้ยินด้วย
Ingredient ที่เลือกก็เป็นข้าวครับ ดูหลบๆซ่อนๆเลยครับผมชอบหลบๆซ่อนๆครับ
ใช้คำว่าส่วนใหญ่ชอบอยู่เป็นที่เป็นทางมากกว่าไม่ค่อยเจอคนนะครับ
เป็นข้าวเพราะว่ามีความหลบๆซ่อนๆ <laughs> โอเค
วันนี้เฟิร์สเลือกเป็นข้าวหน้าเนื้อย่างครับ ส่วน วัตถุดิบหลักที่เฟิร์สคิดว่าเหมือนกับตัวเฟิร์สที่สุดก็คือเนื้อครับ เพราะเฟิร์สรู้สึกว่าเนื้อมันเปรียบเหมือนคนทุกคน เพราะว่าเราเหมือนโตมาเป็นวัตถุดิบที่แตกต่าง มันต้องการความร้อนที่ต่าง การทำที่ต่าง เพื่อจะให้ออกมาเป็นเนื้อที่ดีที่สุดในแบบของเรา
แล้วสิ่งที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นอะไรที่เหมือนกับตัวผมมากที่สุดก็หนีไม่พ้นครับ ก็ต้องเป็นข้าวต้องเป็นข้าวเนี่ยแหละครับ การที่เรากิน main หรือว่ากินเนื้อสตูไปเรื่อย ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีข้าวตัดเลี่ยน มันก็จะไม่เริ่มจะไม่อร่อยแล้ว แต่ถ้าด้วยความที่เรามีข้าวไป complement มันจะทำให้เราแบบenjoy คำต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วสามารถกินได้เรื่อยๆ และอิ่มท้องด้วยครับ ก็ผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกับผมที่แบบว่า แบบเอาไป complement อย่างอื่น เอาไปช่วยอย่างอื่น ดันดันอย่างอื่นให้มันแบบดีขึ้น
โอเค ขอบคุณครับ
สำหรับผมผมเลือกเป็นไข่ดองครับ เพราะว่า ถ้าเป็นในมุมมองผมที่ผมมอง ผมรู้สึกว่าข้าวเนื้อกับไข่เนี่ยมันมีระดับที่ไล่เลี่ยกัน แต่ว่าไข่เนี่ยมันดูพยายามที่จะขึ้นมาให้เด่นที่สุด มันก็เหมือนกับผมที่พยายามที่จะทำทุกอย่างซ้อมขยันทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวของผมไล่ระดับขึ้นมา แล้วก็เด่นที่สุดครับ
ผมเลือกเป็นน้ำจิ้มครับ เพราะว่าทุกคนเลือกไปหมดแล้วคือจานหลักเลือกไปหมดแล้ว ผมมองว่าน้ำจิ้มอ่ะทุกอย่างในจานหลักคือมันจะทำให้กลมกล่อมทำให้มีรสชาติแตกต่างขึ้นมาครับ ผมมองว่าจุดเนี้ยมันเป็นตัวผมครับ
ย่าเลือกเป็นเนื้อค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า เราสามารถ ทานเนื้อได้กับอะไรหลาย ๆ เมนูค่ะ หนูก็เปรียบเสมือนตัวหนูที่แบบหนูเป็นคนที่ปรับสภาพแวดล้อมตัวเองให้เข้ากับสังคมนั้นๆได้ง่ายได้เร็วค่ะ
พี่ๆทุกคนน่าจะเห็นสีเขียวๆนั้นเล็กๆน้อยๆนั่นคือ
ต้นหอม
ต้นหอม ต้นหอมนี้มันถึงแม้ว่ามันจะน้อยนะคะ ถึงแม้มันจะเล็กแต่ว่าถ้าไม่มีต้นหอมเนี่ยในจานเนี้ยมันจะดูซีด มันจะดูไม่สมบูรณ์ จะเป็นคนที่ชอบใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนั้นมันจะอาจจะทำให้ทุกคนนั้นมันดู ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์ขึ้นค่ะ
คือตอนแรกหนูไม่ได้มองต้นหอมด้วยซ้ำอ่ะแล้วพี่เขาก็พูดขึ้นมาว่าเป็นต้นหอมเลยแบบโอ้คิดได้ไงเนี่ยไม่ได้สังเกต
แล้วหนูคิดว่าตัวหนูอาจจะเป็นกระเทียม ถ้ากินเข้าไปมันค่อนข้างจะเป็น รสชาติที่เด่นออกมาที่สุดค่ะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีใครเห็นแต่รสชาติมันชัด
เราไม่ต้องเป็น main character นะ แต่เราเป็นสิ่งที่มันมาเติมให้มันสมบูรณ์ เติมให้มันดูมีสีสัน ดูมีรสชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ที่มันอยู่ในจาน หนูก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นตัวหนูนี่แหละที่ไม่ได้กระโตกกระตากก็แบบอยู่เงียบๆอยู่ในมุม
หอม <laughs> หนูคิดว่ามันเป็นวัตถุดิบที่แบบ ไม่เหมือนใคร แล้วก็บางคนอาจจะกิน บางคนอาจจะไม่กิน รู้สึกว่าเปรียบเทียบกับตัวหนูก็คือ เป็นคนที่แตกต่าง แล้วก็โดดเด่นในสังคมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็ไม่มีใครเหมือน
คิดว่าหนูเป็น ลูก celery ที่อยู่ข้างในค่ะ เพราะว่าตอนเรามองจานเราอาจจะไม่มอง celery ก่อน แต่ว่ามัน ก็เป็น ingredient ที่ทำให้อาหารอร่อยค่ะ
โอเคค่ะ ข้างๆบอกกินข้าวกินข้าวโอเคโอเคได้ ก็ ทานข้าวกันดีกว่าค่ะ ทานอาหารให้อร่อยค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ
สำหรับผมนะ การเวิร์กช็อปเมื่อกี้มันเหมือนการตีความ
อืม
นึกออกว่าบางทีแบบสมมุติเราได้บทมาเราแบบมันก็เหมือนการให้เขาตีความวัตถุดิบเมื่อกี้บางทีเราก็ไม่ได้เข้าใจอ่ะแต่เหมือนพอเราต้องใช้การตีความการเอาอะไรมาลิงก์กับเรา
อืม
เหมือนว่าแบบเวลาเราไปเมื่อก่อนเราเวิร์กช็อปละครเขาก็ชอบแบบว่าเฮ้ยเนี่ยตัวละครเนี้ยมีอะไรเหมือนกับเราบ้าง
อืม
เป็นคำถามแบบ common เลยเวลาเราได้รับบทอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า สิ่งที่ครูร่มไม่ทำเมื่อกี้น่าจะคล้ายๆกันก็คือการตีความตัวละครมันการตีความตัวเราอะไรเงี้ย
มันแอบแบบว่าคือแอบลุ้นด้วยนะว่าเพื่อนแต่ละคนเขาจะพูดซ้ำกับที่เรา
ใช
โอ่้
จะแบบ
อืม
แล้วถ้าซ้ำ ingredient ซ้ำ จะฉี่ออกไปยัง
ใช่
ยังไง
ไงไข่เหมือนกันหมดแต่เราจะเป็นไข่ยังไงอะไร
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยเราจะบอกแต่ถ้าเราคิดง่ายๆเราก็จะคิดว่ามันก็เรื่องอันนี้ค่ะว่ามันอร่อยเหมือนหนูแต่ไม่รู้ว่า
ใช่
อืม
มีใครพูดหรือเปล่า
อืม
ไม่ทราบ
ไม่น่าจะมีเพราะว่าอาจจะเด็กอยู่
เออใช่ เขาน่าจะไม่กากันเท่าเรา
เราอาจจะบอกว่าขอเป็นเนื้อค่ะเพราะว่ามันดูเหนียวเหมือนหนูหนูก็ดูเหนียวค่ะทั้งหนังเหนียวแล้วก็ขี้เหนียวค่ะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ขี้เหนียว ดีนะอย่างนี้ดีนะ
ไม่น่าบ้าไม่น่า
อ่ะถ้าเป็นคุณแจ็คกี้ล่ะคือถ้าจะเลือกเป็นอะไร
อ่ะถูแจ็คกี้
ingredients
ถ้าเป็นแจ็คกี้นะคะแจ็คกี้จะเลือกเป็น
เป็น
เครื่องปรุงค่ะ
ไม่มี
มาเติมทีหลังนี่เหรอ
ไม่ก็มันต้องผัดด้วยเครื่องปรุงมาก่อนสิข้าวผัดอ่ะ
อ๋อ
อ๋อซอส
ถูกไหมล่ะ
เพราะว่า
Yeah เพราะว่าเป็นคนแซ่บๆเป็นคนมีสีสันเป็นคนอยากให้
อืม
มาเติมรสชาติให้กับเรื่องแต่ละเรื่อง
อืม
เติมเต็ม
ถูกจะเปรี้ยวก็อยู่ที่ฉันจะหวานก็อยู่ที่ฉัน
นี่
เนี่ย เห็นไหมล่ะ
ผู้ชนะรายการ
มีใครเหลือเลือกเป็นจานบ้างไหม
คิดไม่ออก อะไรนะจ๊ะ
เป็นจานเป็น
ไม่เลือก
ภาชนะ
ชาม
เออไม่มีนะ
ครูร่มก็จะบอกว่าให้เลือกที่อยู่ในจาน
เออเขาบอกให้เลือกที่อยู่ในจาน
ให้เลือกส่วนประกอบในอาหาร
เออ
ไม่ฟังโจทย์
เออ หรือเปล่าเพราะอยากจะแตกต่างกับเพื่อนไงเพราะมันโอ้โห 20 คนนะแล้วเมนูเดียวกันหมดแต่ว่า
อืม จริง ถ้าเป็นแจ็คกี้แจ็คกี้จะเลือกตอบก่อนหรือตอบทีหลัง
ตอบก่อน
ใช่ไหม
เป็นฉันจะขอตอบก่อนเพราะตอบทีหลังจะเริ่มตันแล้วเพราะเพื่อนตอบไปหมดแล้ว
อืม
เหตุผลเริ่มซ้ำ
เออ ใช่
ใช่
เดี๋ยวหาว่าไม่คิดอีก
เออ
เดี๋ยวหาว่าลอกเพื่อนอีกอะไรอีก
จริง เออใช
ขอต่อบก่อนเลย
ใช่
เหมือนเขาให้มา5อย่างอะพี่เพื่อให้เราไปวาดรูปอะ
ให้มันมีความเจ็บปวดของตัวเองให้มันมีครอบครัวของตัวเอง
อนาคตแล้วก็แบบ ตัวเราอะค่ะว่าแบบเป็นยังไง